กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ผมขออนุญาตท่านประธานและขอบคุณท่านประธานที่ให้อนุญาตผม ใช้สิทธิพาดพิงในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย และก็เป็นสสภาคอีสาน จังหวัดอุดรธานี ท่านประธานที่เคารพครับจากที่ผมได้สดับตับฟังท่าน สุรเชษฐ์ ผมจำนามสกุลไม่ได้นะครับ ซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการได้อธิบายยาวผมจับประเด็นได้เป็นบาง สิ่ง บางอย่าง แต่สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นท่านก็จินตนาการไปหมด ท่านจินตนาการว่า คนนี้จะทุจริต แล้วก็มีการวางแผนนู่นนี่นั่น ท่านไม่ได้มองคำนึงถึงผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแม้แต่นิดเดียว ผมเป็นเกษตรกรมาทั้งชีวิตครับท่านประธาน เป็นทั้งชาวไร่อ้อย ทั้งชาวสวนยาง วิถีชีวิตเป็นลูกชาวไร่ชาวนา ทุกอย่าง อยู่กับน้ำถ้าไม่มีน้ำเราจะอยู่ยังไงเราอาศัยเทวดา บางปีความแห้งแล้งเกิดขึ้น แล้วเราอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรก็หลายครั้งหลายหนไม่ว่าจะเป็นการอภิปรายญัตติน้ำแล้งน้ำท่วม พรรคเพื่อไทย ในฐานะที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็คำนึงถึงเรื่องนี้มาโดยตลอด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทำฝาย ดินซีเมนต์ที่ท่านเป็นห่วงนักหนาเนี่ยนะ ผมเคยเห็นนะครับท่าน เคยเห็นเขาซอยซีเมนต์อ่ะปูนซีเมนต์ผสมดินลูกรัง นะครับแทนชั้นหินคลุก ของถนนลาดยางท่าน ท่านเคยเห็นไหมของถนนลาดยางเนี่ยกรมทางหลวงก็ไปใช้อยู่ ผมว่าก็ทำจริงๆมันก็แน่นหนาถาวรนะผมไม่ได้วิศวะอะไรหรอกแต่ผมเคยเห็น นะครับ ก็ยกตัวอย่าง นะครับก็ยังมีรถวิ่ง ก็มีความแน่นหนาตลอดอยู่ตลอดเวลา และทีนี้ท่านไม่ได้มองเห็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหรอครับ ท่านสุรเชษฐ์ให้ผมถามหน่อยครับขออนุญาตครับท่านเกิดที่ไหนครับ ท่านเกิดที่ไหน นะครับ
ท่านธีรชัยครับต้อง
ไม่ไม่ผมถามว่าท่านเกิดที่ไหนผม
พาดพิงในเรื่อง ต้องพาดพิงในเรื่องที่ท่านเสียหายเท่านั้นเองครับขออนุญาตอยู่ในเนื้อหานะครับเพื่อไม่มีการประท้วง นะครับจะได้โหวตกันแล้วครับ
ครับท่านประธานครับผมเสียหายในฐานะที่ว่าเป็นสมาชิก พรรคเพื่อไทย ที่บอกว่าดูเสมือนว่าพรรคเพื่อไทยจะทำนู่นทำนี่ในทางที่ไม่ถูกต้อง เราก็พยายามในการบอกว่า ผมกำลังบอกว่าญัตติภัยแล้งน้ำท่วมตั้งกรรมาธิการก็เต็มสภาอยู่ครับ ในขณะที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณจะเข้าเรารองบประมาณ นะครับพอรองบประมาณแล้วนี่ไอ้ที่ว่าเขา มากระชั้นชิดสิบสองมันต้องทำอะไร ก็งบประมาณปีหกเจ็ดก็รอกันมาเราก็เลือกตั้งมาก็จะได้มาเป็นรัฐบาล ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นมันจะอะไรนักหนา ในการที่จะต้องมามาเสมือนว่าทุกครั้งเนี่ยก็เสมือนว่าผมนั่งฟังเสมือนว่าดูถูก ดูถูกสมองคนอื่นนะฮะ ของท่านเนี่ยนะของท่านสุรเชษฐ์นะฮะผมก็พาดพิงท่านเดี๋ยวท่านก็ตอบตอบมา ดูเหมือนว่าคนนี้เป็นคน ไม่มีสมองไม่เป็นคนโง่คนอะไรไปหมด นะครับ
ท่านประธานครับขอประท้วงผู้กำลังอภิปรายครับขอให้ถอนครับ
เพราะฉะนั้น เกี่ยวกับเรื่องกระจายอำนาจ
ครับสักครู่ครับมีผู้ประท้วงนะครับเชิญท่านชุติพงศ์ครับ
อะ
เรียนท่านประธานครับผมชุติพงศ์วิวัฒน์พิญโยครับพรรคก้าวไกลจังหวัดระยองขอประท้วงที่ผู้ที่กำลัง ใช้สิทธิพาดพิงครับขอให้ถอนคำเมื่อสักครู่หนึ่งครับคำว่าไม่มีสมองครับ คำนี้ผมไม่แน่ใจว่าหมายถึงใครทั้งนั้นเดียวก็พาดพิงกันไม่หยุดแล้วพาดพิงกันไปกันมาตอนนี้เนี่ยฝั่งนั้นพาดพิงผมไม่แน่ใจว่าพาด
เอาผมผมผมพูดยังไงว่าไม่มีสมอง
พูดทีละท่านนะครับเชิญประท้วงให้เสร็จก่อนครับเชิญท่านชุติพงศ์ครับ
ครับผมขอให้ถอนคำว่าไม่มีสมองที่พูดไว้สักครู่หนึ่งครับแล้วก็ขอประท้วงท่านประธานให้ควบคุมการประชุมอีกครั้งหนึ่งครับเพราะการพาดพิงเรื่องความเสียหายของผู้ที่ถูกพาดพิงเนี่ยก็ยังไม่ได้ชี้แจงพูดแต่ว่าฝ่ายเสียหายอย่างไรผมไม่รู้ว่าไปเป็นพรรคฝ่ายหรือยังไงครับถึงได้ปกป้องฝ่ายกันขนาดนี้แต่ผมเข้าใจครับว่าเป็นเรื่องภัยแล้งยังไงผมเข้าใจครับให้ใช้สิทธิ์ในการอภิปรายแต่ว่าก็อย่างที่ผมถามท่านประธานครับว่าเราจะให้ใช้สิทธิ์ในการที่จะใช้สิทธิ์พาดพิงอภิปรายอะไรก็ได้เหรอครับอันนี้
อ้าว
ท่านชุติพงศ์ครับ <coughs> ด้วยความเคารพนะครับ คำอภิปรายของท่านสุรเชษฐ์ทำให้เกิดความเข้าใจได้ว่าโครงการนี้มีทุจริต นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซอยงบ ห้าแสนไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาที่รีบเร่งเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสมาชิกที่ถูกพาดพิงชี้แจงได้ครับ นะครับไม่ได้ว่าเป็นการปกป้องฝ่ายนะครับแต่ว่าเป็นชี้แจงในเรื่องโครงการที่เกี่ยวข้องครับและท่านสุรเชษฐ์จะมีโอกาสสุดท้ายในการชี้แจงด้วยตัวท่านเองครับขอให้อดทนนะครับ
ครับขอบคุณท่านประธานครับผมผม
ครับเชิญครับ
ผมไม่ได้บอกว่าคุณสุรเชษฐ์ไม่มีสมองนะผมว่า พวกเราไม่มีสมอง นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไม่ต้องนะครับผมกำลังจะจบแล้ว อย่างกรณีพูดบอกว่ากระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นก็ปากบอกว่ากระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นพอเขากระจายอำนาจไปสู่ท้องถิ่นเขาให้เทศบาลให้อบตให้อะไรเขาทำโครงการมา ก็กลัวว่าเขาจะทุจริตประพฤติมิชอบแล้ว แล้วองค์กรปปชสตงมีไว้ทำไมล่ะครับ องค์กรอิสระมีไว้ทำไม เพราะฉะนั้นไหนก็ได้มันไม่จำเป็นจะต้องท้องถิ่นหรืออะไรถ้ามันคิดว่ามันจะโกงอ่ะ ท่านอย่าเพิ่งไปคิดจินตนาการเองดิ นะครับเพราะตรงจุดนี้อยากให้ท่านได้ทราบนะครับว่า ท่านท่านอย่าอวดดีอวดเก่งเลยครับเป็นกรรมการ ท่านอย่าอวดดีเฉพาะตัวเองเลย เพราะฉะนั้นให้มองคนอื่นอย่าคิดว่าคนอื่นโง่ทั้งหมดทั้งโลกนี้ทั้งประเทศนี้ทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่ากันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เท่ากันหมดเพราะฉะนั้นผมบอกนะครับว่าคุณสุรเชษฐ์ที่หน้าที่หลัง ให้พยายามฟัง ฟังทั่วทั่วไปนะครับเพราะเราเป็นทั้งสสในเมืองสสบ้านนอกสสชนบทซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากพี่น้องประชาชนมาได้รับการคัดเลือกมาทางนั้นเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอ่อบอกว่าณวันนี้ ปกติแล้วจะไม่ลุกขึ้นแต่ผมไม่พอใจมากครับท่านสุเชษฐ์ในฐานะที่เป็นเกษตรกรนี่นะฮะ ผมเดี๋ยวนี้นี่ไม่มีน้ำแล้วมีแต่หยาดน้ำตาครับ
ครับขอบคุณครับ คุณศรียาเป็นกรรมาธิการใช่ไหมครับ ครับผมขอเป็นกรรมาธิการนะครับแล้วก็ท่านสุรเชษฐ์คงต้องสรุปแล้วนะครับในการยืนยันของท่านนะครับเชิญท่านศิริกัญญาครับ